ว้าวแน่นอนนะเห็นตัวอย่างละครแบบนี้ทุกคนต้องรู้แน่นอนว่าเรากำลังจะพูดถึงละครผัง สองทุ่มครึ่ง ของช่องวัน31
ใช่ค่ะ
ใช่เรือนมาแล้วเรือนใหม่มาแล้ว
เป็นซีรีส์ตระกูลเรือนที่ออกมาทุกครั้งเรตติ้งสูงทุกครั้งยอดขายถล่มทลาย
ใช่เพราะว่าเนื้อเรื่องมันเข้มข้นแล้วมันแซ่บแล้วมัน ถูกใจมากๆเลยเมื่อกี้ เรือนชนแสงมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอลุ้นกัน
ใช่ก็จะมาในปีหน้านะครับเรือนใหม่ของเราจะกลับมาในปีหน้านะครับ
ต้องมาดูว่าคราวนี้เป็นสัตว์อะไรนะเพราะทุกปีก็จะเป็นสัตว์เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเอาแน่นอนเรากำลังจะพูดถึงสคริปต์ของละคร
ใช่ใช่
สองทุ่มครึ่ง ครับพี่บอยฮะเปิดด้วยเรือนแก๊งเรือนซีรีส์ตระกูลเรือนแต่ไม่ได้มีแค่นี้อย่างแน่นอนถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ ครับ ไม่ได้มีแค่เรือนแต่เราจะมาพูดกัน3คนเหรอ
เอายังไงล่ะพี่
เราว่าเราเอาคนที่แบบเขา นำแสดงด้วยอะไรต่างมาพูดด้วยกันไหม
อุ๊ยจริงเหรอฮะใครมาล่ะครับพี่
ผมว่าเราไปพบกับพระเอก3คนที่จะมีผลงานละคร สองทุ่มครึ่ง กับช่องวัน31กันด้วยเลยดีกว่าครับเชิญเลยครับ
มีใครบ้าง
ขอเสียงปรบมือ
เชิญเข้า
เนี่ย
ให้กับสาวพระเอกเลยค่
เลย
ตรีวรพัฒน์
ะ
น้องเฟรมและน้องไบรท์
สวัสดีทุกคนครับ
อุ้ย ไบรท์
ครับผม
ไม่เจอกันนานแก่ไปเยอะเลยนะผม
เฮ้ย
เนี่ย
เอาทำไปเลย
โดนต่อต่อยมาครับ
เราถ่ายมา โอ้นี่เอาพระเอกมา present ละครกับเขาเลยครับพี่บอยฮะ
อ้าวอันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือสามพัดของเรานะฮะ
ใช่ต้องเอาสามพัดมาจากความฮอต
ร้อนไหม
เอาสามพัน
ไบรท์นรภัทรฟิล์มธนภัทรตรีภรภัทรครับ
ตรีพรพัฒน์
โอ้โห
ที่เขาเลือกมาไม่ใช่เพราะว่าเก่งหรืออะไรนะครับแค่ชื่อคล้ายๆกันเฉย
ชื่อพัด ชื่อ
แม่
พัดชื่อพัดสรุปแล้วเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนชื่อพัดหมดเลยนะตอนนี้
เฮ้ยฉันไปเปลี่ยนชื่อเป็นกิติพัฒน์ทันเปล่า
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วซึ่งเดี๋ยวปีที่จะถึงนี้เนี่ยมีละครที่ให้เห็นความร้อนความฮอตเยอะมาก
ไม่ทัน
ๆโอ้เยอะจริงครับ
พี่ได้ยินมาว่ามีคนหนึ่ง
เออ มากกว่า
มีโปรเจกต์ละคร2เรื่องในปีนี้ใครครับ
ใครวะ
เรานั่นแหละ
ใครร้อนตัวใครคนแรกที่ร้อนตัว
เรานั่นแหละ
ใครร้อนตัวไม่ให้เล่นเลยเห
คนนั้นแหละ
แหม
รอ ครับผม
ไหนคุณมีละคร2 เรื่องเลยเหรอ
แอปเนียนนะเรา
ครับผม
เอาที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าเรื่องแรก
พี่ฟิล์มก็มีสองเรื่อง
เรื่องแรก
ผมได้ยินมาว่าละครเรื่องแรกคุณแซ่บมากจริง
มากครับ
คือต้องบอกว่าสองรุ่นของเราก็จะมีความหลากหลายนะครับ
ครับ
เรื่องแรกที่เราจะนำเสนอเนี่ยเราเรียกว่าเป็นละครแซ่บละกัน
ครับ
นะครับนำแสดงโดยคุณพี่ฟิล์มธนภัทรของเรานะครับ
ครับ
จะแซ่บแค่ไหนเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ
ครับ
ไม่ได้เจอกันมา 20 ปีเนี่ย ถ้าคุณจำได้คุณก็เก่งเกินไปแล้วนะ ความรู้สึกที่ผมมีต่อคุณ ผมไม่เคยล้อเล่นเลย
คุณกล้าพอที่จะดูแลผู้บริหารบริษัทกรุ๊ปเหรอคะ คุณไม่มีทางที่จะได้ยืนนำหน้าฉัน
ผมรู้ครับ ไม่เรียกคุณภูมิแล้วสิครับไม่อยากเป็นน้องสาวของพี่ภูมิแล้ว
อยากเป็นสิคะพี่ภูมิของน้องเล็ก
พี่หนึ่งเราหาเรื่องน้องเล็กอะ
หาเรื่องอะไร ชอบมาแย่งของของน้องไปหน้าด้าน
คุณภูมิกับพี่หนึ่งเขาแต่งงานกันออกหน้าออกตานะ อยากเป็นเมียน้อยเขาเหรอ
คุณรักใจน้องเล็กจนคลั่งคุณแทบบ้า คุณครอบงำพี่หนึ่งให้หลงคุณจนไม่เห็นหัวใคร คุณพยายามทำให้ฉันรักเพื่อให้ฉันปล่อยคุณจากทุกเรื่องที่คุณทำ คุณกำลังแก้แค้นครอบครัวฉันใช่ไหม
ว้าว
โอ้ย
แซ่บไหมทุกคน
น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
นอกจากแซ่บแล้วว้าวกับนักแสดงมากเลยนะ
โอ้โหแบบสามเลยเหรอ
เกินไปเปล่า
ไม่ใช่หนึ่งแต่มาถึงสาม
เกินไปเปล่าเราอ่ะ
ในละครไงครับ
โอเค
อ๋อ
อยากรู้เลยอ่ะพระเอกชื่ออะไรชื่อนัวเนียหรือเปล่า
ไม่แต่เราว้าวกับนักแสดงด้วย เพราะมันมีความใหม่อยู่ในเนี้ยพี่เจี๊ยบพิจิตรา เดียน่า
ที่เขาก็มาร่วมงานกับช่องวันเป็น
ครั้งแรก ใช่ เดียน่า
อุ้ย
นาน่าซึ่งทั้งหมดก็คือคุณ
ใช่ครับ
<laughs>
น่ารัก
น่ารัก
หลายคนหลาย
น่ารัก
อ่ะยังไงยังไงยังไง
คิดดีไม่ได้เดี๋ยวนี้
เออ
ก็จริงๆ อันนี้คือเป็นบทประพันธ์ของคุณกฤษณาโสสินนะครับวิมานไฟ
โอ้ อ๋อ
ครับถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนนิยายก็จะรู้จักจะจำได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเวอร์ชัน2024 ครับว่าวิมานสีทองเนี่ยมันจะออกมาแล้ว
อาราขนาดไหน
แบบสมัยนี้ได้อย่างไรครับ
ตอนถ่ายแซ่บไหมฟิล์ม
ก็เฮ้ย
ไม่พอนะ
อย่าคิดนานต่อไปเลย
ครับผมขยี้แล้วนะคุณขยี้ผมอีกแล้วครับผมนี่แปลว่า
แปลว่าแซ่บครับ
คุณถามเขาว่าของคุณบ้างเหรอคะ
เดี๋ยวเจอ
เอาเรื่องต่อไปกันไปเลยมั้งไหมอีก mood หนึ่ง
ครับผม
อีก mood หนึ่งอันนี้ก็เป็นของ
จะได้เห็นอะไรที่ผมไม่เคยทำเห็นผมในอีกเวอร์ชันหนึ่งเห็น
ไม่เคยทำ
มีแบบภูมิฐานมากขึ้น
ปกติใช่ไหม
เห็นนี่เวอร์ชัน
ปกติอ่ะ ไม่ค่อยภูมิฐานมาก
คือเมื่อกี้ละครแซ่บไปแล้วละครเรื่องต่อไปจะเป็น Family Drama
โอ้
แล้วก็ตรีก็เล่นบทเป็น ทนาย
เรื่องนี้
ว้าวตบมือสิครับรออะไรครับผมไม่ทนายพี่เลย
ซึ่งอันนี้ตรีทำการบ้านเตรียมตัวอะไรไงบ้างครับ
ก็มีการไปเวิร์กช็อปที่ศาลเลยด้วยครับด้วยกันไปกับทีมงานเลยแล้วก็มีการแบบไปนั่งดูแบบสัมผัสบรรยากาศจริงมีการคุยกับทีมงานว่าอยากจะเป็นแบบไหนแบบไหนจะแบบที่สำคัญเลยทำให้สมจริงมากที่สุด
ครับเราไปเวิร์กช็อปถึงศาลเลยนะไปพูดคุยกับทนายไปอะไรไงด้วย
ใช่ครับก็มีการเวิร์กช็อปทนายแล้วก็มีการเวิร์กช็อปกับพี่แอฟด้วย
พี่แอฟ
กันมั้ง
แม่อยู่ดิเผยซะแล้วเผยซะแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ต้องตื่นเต้นแล้วมั้ง
เขิน
อ่ะก่อนรู้เลยแล้วกัน
ไปดูตัวอย่าง
เอาไปดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ
เขาเคยเป็นคนที่ฉันรัก แล้วก็ไว้ใจมากที่สุด แต่สุดท้าย คนที่เคยบอกว่าอยากสร้างครอบครัวกับฉัน เขากลับทำลายมันด้วยมือของเขาเอง เมธทรยศฉันกับลูก
แม่ไหนคุณบอกว่าคุณคุยรู้เรื่องแล้วไงคุยอะไรคุยเรื่องด่ากับเธอไงด่า
ถ้าเขาทำกับคุณขนาดนั้น ทำไมคุณถึงไม่ฟ้องหย่าแต่เลือกที่จะฟ้องชู้ครับ
ฉันต้องรักษาครอบครัวของฉันให้ได้เพื่อลูก ฉันก็เลยต้องทำให้ผู้หญิงคนนี้ออกไปจากชีวิตของสามีฉัน
คุณยืนยันว่าคุณไม่ได้มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับคุณอรนลินถูกต้องไหมครับ
ไม่มีครับ
คุณบัวบงกล่าวหาว่าฉันเป็นมือที่สามทำลายครอบครัวของเขาพังแต่ความจริงคือครอบครัวของเขากับปรเมศมันพังอยู่แล้ว
ที่พ่อกับแม่ต้องเลิกกัน เป็นเพราะนนท์หรือเปล่าครับ นนท์ไม่อยากให้พ่อกับแม่เลิกกัน
ถ้าเธอจะด่าใครที่ทำให้ครอบครัวเธอพังเธอก็ด่าตัวเองเถอะ
มีสิทธิ์อะไรมาตัดสินฉัน
ผมเลยเตือนว่าอย่าเสียงดัง
ผมบอกแล้วไงว่าไม่ต้องมายุ่ง ลูกผมผมสอนเอง
นี่คุณภาวินเขาเลิกกับเมียแล้วเขาก็อยู่กับลูกกันสองคนเหรอ แปลว่า เขาก็ยังโสดอยู่ใช่ไหม
ผมจะเอาลูกมาอยู่กับผม
จะเป็นไปได้ยังไง
มันก็ยังดีกว่าปล่อยให้ลูกเนี่ยไปมีพ่อใหม่เป็นทนายที่เคยช่วยผัวเมียเลิกกัน
ฟังนะผัวที่ดีคือผัวใหม่
ผมขอสัญญานะครับว่าผมจะทำให้คุณชนะให้ได้
ว้าว สงครามสมรสนะกับโปรเจกต์ใหม่ของน้องตรีของเรา
เมื่อกี้ตรีบอกแล้วใช่ไหมว่าเล่นเป็นใครเห็นแล้วนะครับขอเชิญพี่แอฟ มาเลยครับ
ขอเชิญพี่แอฟครับ ใช่แล้ว
เสียงอะไรครับ
เชิญด้านนี้เลยครับ
เดินไม่ได้เลยนะ ถ้ามีพระเอกออกมารับ
ขอเสียงให้พี่แอฟหน่อยได้ไหมครับ
พี่แอฟคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ใช่คนเดียวกับที่ถีบพี่ชาคริตเมื่อกี้
ไม่ขออันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยเพราะไม่เคยเห็นพี่แอฟรับบทแบบนี้เลยนะฮะเป็น
เดี๋ยวนะคะแอฟตั้งใจดราม่าร้องไห้เหนื่อยมากแต่ข้างหลังกรี๊ดกับอันที่ถีบเนี่ยค่ะ
ใช่เลยประทับใจมากไม่เคยเห็นพี่แอฟก้าวร้าว
ไม่เคยเห็นพี่แอฟตะโกน
แอฟทำอะไรไปก็ไม่รู้ตัวเลย
อะไรทำให้พี่แอฟตัดสินใจเล่นละครเรื่องนี้ครับ
พี่บอยค่ะ
เออ
พี่บอยกับพี่ตรีค่ะ
โอ้ย
คือมันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการพูดแทนผู้หญิงหลาย ๆ คนเลยอะค่ะพี่แอฟอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราสนใจที่อยากจะรับบทนี้และถ่ายทอดออกมาไหมคะ
ขอบคุณค่ะที่ดึงแอฟกลับเข้าสู่สาระ
ครับผม
คือใจความสำคัญของเรื่องนี้เลย คือแก่นของเรื่องนี้ที่พี่สารบอกแอฟคือขอให้เป็นเรื่องของเพื่อนหญิงพลังหญิง
ว้า
เจอประโยคนี้เข้าไปก็คืออ่ะแอฟทุ่มเต็มที่ อันนี้เล่นที่เห็นเนี่ยค่ะ ก็คือเล่นแบบ อันนี้ด้วยใจเลยค่ะ
ค่ะ
คือเราเป็น หนึ่งคนที่เราเคยมีประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ถ่ายทอดออกมา เชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับผู้หญิงทุกๆคน หรือแม้แต่ผู้ชายเองก็เช่นกันในการใช้ชีวิตคู่แล้วก็ชีวิตครอบครัวค่ะ
อยากให้พี่แอฟฝากละครให้กับผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
ขอฝากผลงานเรื่องที่สองนะคะ กับทางช่องวันนะคะ ก็ยังถือเป็นเด็กน้องใหม่
น้องใหม่ค่ะ
New Face
ใช่ค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นกับตรีก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนดูแล้วจะมีความสุขสนุกแล้วก็ได้ประโยชน์กับมันค่ะ
ฝากไปด้วยนะฮะขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับพี่แอฟทักษอรครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเขาเอาไปส่งพี่แอฟส่งพี่แอฟหน่อย
สังเกตสิคะ
ผมไม่สังเกตเหมือนกันนะพี่แอฟเล่นสองเรื่องเรื่องแรกเล่นกับต่อเรื่องสองเล่นกับตีต่อเต่าไม่รู้เลยพี่ เรื่องสามเล่นใครดีฮะไตพร้อมยัง
ไตหรือตีม
ตีมพร้อมไหม
ให้ไตก่อนดีกว่าให้ไตก่อน
ไปก่อนตลอดเลยนะ
เหมือนเราได้ relax กันเนาะเมื่อกี้ตอนที่พี่แอฟมาทำไมเหมือนครูฝ่ายปกครองมา
จริงๆ
จริง
หายใจดังไม่ได้อะ
ผมอยู่ที่กองผมก็เป็นอย่างนั้นนะพี่เวลาแบบเหนื่อยๆเงี้ยเวลาแบบเหมือนมีซีนที่ต้องอุ้มหรืออะไรเงี้ยผมไม่กล้าหายใจไม่กล้าหายใจรถเขาจริงๆจริงๆมัน
ดูไม่เรียบร้อย
ไม่กล้ารบกวนอะไรเลย
กลัวเขาแบบเปื้อน
หายใจไม่ได้รบกวนหายใจถ้าไม่หายใจเดี๋ยว
ทำทุกอย่างหรือเวลาแบบเหงื่อออกเนี้ยผมต้องแบบพี่แป๊บนึงขอเช็ดก่อนจริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆคือแบบเกรงใจมากๆครับเกรงใจมากๆก็ขอฝากละครเรื่องนี้ด้วย
ผ่านไปสองโปรเจกต์แล้วโปรเจกต์ของตรีเล่นเป็นทนายความ
ค่ะ
ครับผม
โปรเจกต์ของไบรท์อันนี้จะเป็น
เล่นเป็นตัวเองครับ
เป็นตัวเองโอ้ให้เขาได้ดูกันก่อน
ไม่ต้องเวิร์กช็อปเรียกว่าเป็นmodern relationship
พูดดีนะครับ
ถ้าเกิดเมื่อกี้
ตรีเป็นทนาย
แซ่บ family drama นี่ modern relationship
ครับ
แล้วเมื่อกี้ตรีเป็นทนาย คุณเล่นอาชีพอะไรครับ
เป็นอาชีพที่ต้องคอย take care คนอื่นครับ
เป็นสจ๊วต
เป็นตัวเอง
ไม่ใช่
เป็นอะไร
เป็นบาร์โฮสครับ
คือถ้าอย่างนั้นต้องถามว่าคือตรีเนี่ยตอนเขาเล่นเป็นทนายเนี่ยเขาก็ต้องไปเวิร์กช็อปกับทนาย แล้วก็ต้องไปนู่นนี่อันนี้คุณเวิร์กช็อป
ผม work มา 25 ปีแล้วครับพี่บอย
เรื่องนี้ไม่ผมเห็นเขาทำการบ้านมาตลอดชีวิตเขาเลยแหละโดยเฉพาะเรื่องของการ take care ของสาวนะ
เรื่องนี้5 4 3 2ไม่ต้องทำอารมณ์เลยพี่ inner มาเต็มเลย
ผมน้องพี่เองใจเย็นใจเย็น
ไม่ผมว่าเรื่องนี้ความหนักใจของเขาอย่างเดียวคือ เขาเล่นได้แค่ไหนแค่นั้นเอง คือถ้าเรียวไปมันจะเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยยากไหมกับการเล่นเป็นเด็กบาร์โฮสยากไหม
อุ้ยก็ต้องตอบว่ายากเพื่อให้ตัวเองดูดีนิดนึงครับ
เอาเดี๋ยวไปดูที่ว่าเขาจะเล่นเป็นเด็กบาร์โฮสได้ดีแค่ไหนไปพบกับตัวอย่างของละครเรื่องนี้เลยครับ
มีเท่าไหร่มีบ้านมีรถมีอะไรบ้าง
พิววิชาค่ะ อายุ 28 ปี อาชีพนายหน้าขายที่ดินอิสระค่ะ
ผมชื่อจิรานะครับ อายุ 29 ปี อาชีพ
เป็นคนจีน เคยมาอยู่ไทยหลายปี อายุ ไม่บอกดีกว่า อาชีพนักลงทุน
ผมเคยครับ
แค่ครั้งเดียว จบแล้วก็แยกย้ายกันไปนะคะ ก็ไม่รู้สิคะ
ผมได้นะครับ ถ้าเกิดผมชอบเขาจริงๆ
ก็ ไม่เชิงนะคะ
ไม่เลยครับผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะต้องมาทำงานแบบที่ผมทำอยู่ ลูกค้าเขาชวนผมเที่ยวต่อผมไปดีป่ะ อย่าเลยดูแลแค่ในร้านก็พอแล้วเชื่อดิแต่ผมขีดเส้นงานของผมไว้แค่งานจริงๆไม่มีนอกรอบแต่ผมก็ไม่ได้ว่าใครนะครับ
มันเป็นไปไม่ได้หรอก
ไม่ว่าเรื่องของเราจะดีแค่ไหนอะหรอ
จะให้ฉันบอกคนอื่นยังไงว่าฉันกำลังคบอยู่กับหนุ่มบาร์โฮสโลกใบเนี้ยมัน get กันแค่เปลือก คุณไม่รู้หรอ
ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าคนที่ใช่ แล้วถ้าเจอแล้วคุณก็จะทำทุกอย่าง เพื่อไม่ให้เสียเขาไป 我不会允许ฉันให้เธอได้ทุกอย่างนั่นแหละขอแค่เธอเลือกฉันก็พอ
ครอบครัวเราไม่ get อะฝืนดันทุรังกันไปมันก็เจ็บกันทั้งคู่เปล่าๆ
ลูกกำลังด้อยค่าของตัวเองด้วยการที่จะไปคบกับผู้ชายแบบนั้น
หนูไม่ได้ด้อยค่าตัวเอง แม่ต่างหากที่ด้อยค่าคนอื่น บนโลกใบนี้มีคนอยู่สองแบบค่ะ แบบที่เชื่อทุกอย่าง กับแบบที่ไม่เชื่ออะไรเลย
เก็บเอาไว้ข้างในเรื่อยมาตลอด แต่ผมก็เชื่อว่าถ้าคุณรักใครสักคนจริงๆคุณจะบินได้
ฉันเชื่อด้วยซ้ำไปว่า บนพระจันทร์ มีกระต่าย
เก็บเอาไว้ข้างในหัวใจ ตลอดมา เป็นความเงียบที่ดังที่สุดในใจฉัน เป็นความเงียบที่ดังที่สุดในใจฉัน
อยากให้น้องชายผมหน่อยนะครับ
เฮ้ยโอ้โห
มันว้าวมากเลยฮะ
เอาตรงนะ
เคมีดีมากครับ
ครับ
แกใช่
เฮ้ย นักแสดงที่ดีใช่ไหม
ได้ได้
เป็น
ส่ง
ใช้บทบาทใช่ไหมครับ
ส่งได้มากส่งได้มากคือกลมคืนเลยแหละ
ไม่แล้วพอช็อตที่แบบว่าใกล้ๆก้าวสุภัสราก้าวนะนี่กิ้วก้าวเลยอ่ะยืนข้างๆคือกิ้วก้าว
ไม่คือเคมีดีมากจริงเคมีดีมากคือมันได้ครบรสเลยแค่ดูเมื่อกี้ก็รู้สึกแล้วว่าแบบตอนหลังมีเสียงตาด้วย
โอ้ยเพราะเขาเป็นตัวเองซะจนดูแบบ
ไม่เล่นผมว่ามีความเป็นตัวเองด้วยตัวเองอาจจะไม่เสียน้ำตาแบบนี้เอาไม่
เฮ้ยพี่ตี
ไม่เอางี้ไหนๆทำการบ้านไปแล้วคุณเป็นหนุ่มบาร์โฮสใช่ไหม
ครับ
สมมติว่านี่เป็นลูกค้าของคุณนะ
โอ้โห
ก็ไม่สมมติล่ะเขาคือลูกค้าของคุณจริงๆออดอ้อนให้เขาสนับสนุนละครคุณหน่อย
คือก่อนจะออดอ้อนสนุนละครคือทุกคนได้โปรดเตรียม budget ไว้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้มาแน่ครับผม
อันนี้นอกจากเป็นบาร์โฮสก็ยังเป็นเซลล์ด้วย
ก็อย่าลืมนะครับบนพระจันทร์มีกระต่ายนะครับ
และอย่างที่บอกไปแล้วว่าบนเวทีนี้มีหนึ่งคนที่มีผลงานสองเรื่อง
คุณนั่นแหละ
แหม
แล้วเหรอ
ไม่ต้องหันสิคุณนั่นแหละบอกไปแล้ว
ครับผม
ก็อันนี้ก็เรื่องต่อไปนะครับของละครสองทุ่มครึ่งนะครับก็เป็นของพี่ฟิล์มเขานะครับก็ เรียกว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นดราม่าแฟนตาซีแล้วก็ suspense นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าเขาก็ แสดงคู่กับนางเอกที่ยังไม่เคยมาร่วมงานกับช่องวัน31เลย
อุ้ย
ด้วยนะอันนี้ก็แบบว่าตื่นเต้นมากๆนะครับแล้วก็ยังมีคุณเจตเจนพิพัฒน์ ร่วมแสดงด้วยอีกเหมือนกันนะครับจะเป็นเรื่องราวจะเป็นอะไรยังไง ไปดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่าครับผม
เมนูนี้ผมคิดขึ้นมาใหม่เลยนะครับ เมนูนี้ชื่อว่า แต่งงานกันนะไมค์
เรากลับเมืองไทยกันแล้วค่ะ
ผมจะไม่กลับเมืองไทย
คนนั้นใครอะคะ
ธนา เจ้าของบริษัทยาวัชระไบโอเทคเส้นสายเขาเยอะต่อให้ทำผิดยังไงก็ไม่มีใครเอาผิดเขาได้ ส่วนนั้นลูกชายของเขาที่ทำ
รอยช้ำกับรอยรักที่ข้อมือที่สองข้าง ไม่ใช่อุบัติเหตุ
พ่อไม่ยอมให้มายไปยุ่งกับคนพวกนั้นมันอันตรายมากนะลูก
มายจะแต่งงานกับคุณทีทัศน์ค่ะ ทีทัศน์
ไปด่ามันนู่นไม่ใช่มาด่าฉันไหนบอกตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชนไง
ผมก็พยายามจะเคลียร์ให้อยู่นี่ไงครับแต่ประชาชนก็ต้องใจเย็นๆ
เมียผมไม่ได้ทำเราสองคนไม่เคยรับสินบนจากใคร นี่คุณจะแต่งงานกับผมจริงๆเหรอ
มายจะไม่ยอมให้แม่กับพ่อตายฟรีนะคะ
ว้าว
โอ้ย
สุดยอด
เข้มข้นเข้มข้นเรื่องนี้เข้มข้น
แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้นางเอกก็มาอยู่กับเราด้วยนะครับ เชิญ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณมิ้นท์พิชยา
โอ้ยตื่นเต้นนะเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวเลยนะ มิ้นเป็นไงฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คือไม่ถามไม่ได้เลยอะว่าทำไมถึงตกปากรับคำแล้วตกลงใจที่จะเล่นเรื่องนี้กับช่องวัน31เป็นครั้งแรกอะคะมิน
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าอยากร่วมงานกับช่องวันมาตั้งนานแล้ว แต่ว่า ได้คุยกับพี่ป้อนแล้วก็โปรเจกต์ก่อนหน้านี้คิวอะไรมันก็ไม่ลงตัว
ยังไม่ลงตัว
ใช่แล้วก็ด้วยตัวบทตัวอะไรหลายๆอย่างมันก็มันหลายเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้พอมีบทเรื่องนี้ติดต่อมาแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่มินกำลังแบบ ชอบการแสดงแบบนี้พอดี เราก็เลยรู้สึกว่าโอ้เป็นเกียรติมากเลยถ้าจะได้เล่นคือมินก็ยอมเคลียร์คิวทุกอย่างเลยนะธุรกิจอะไรทุกอย่างมินแบบมินจะเล่นเรื่องนี้ก็บอกผู้จัดการว่ามินจะเล่นเรื่องนี้
แล้วพอมาร่วมงานกับช่องวัน 31 เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นก็คือชอบพี่บอยอยู่แล้ว
โอ้ยอุ้ยอยู่แฟนอุ้ยอยู่แฟน
เคยมีโอกาสได้เล่นละครเวทีกับพี่บี้สมัยพี่บอยยังดำ
เป็นอะไรนะเป็น fan meet อยู่ใช่ไหมที่ เป็นเหมือน
แบบ musical อะไร
อะไรเล็กๆน้อยๆที่เป็นบนเวทีแล้วก็ถ่ายทำ
แล้วเราก็ซ้อมแล้วมินก็แบบชอบแนวการแสดงแบบนี้เรารู้สึกว่าบ้านเนี้ยเป็นครอบครัวที่ให้ความสำคัญกับการแสดง แล้วมินก็เป็นคนชอบและทุ่มเทกับเรื่องการแสดงมากๆไม่ว่าจะดูของต่างประเทศของไทยอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมาดูเรื่องนี้เรารู้สึกว่าโหมันเป็นทางละครใหม่ที่จะเปิดอุตสาหกรรมของไทยแต่มันก็ยังมีความที่แบบดูง่ายอ่ะ ดูง่ายแต่ว่าการแสดงก็จะมีหลาย layer ซึ่งแบบตื่นเต้นมากๆแล้วพอได้ร่วมงานกับทุกคนที่นี่ก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ
ฟิล์มเป็นไงฮะฟิล์มเป็นไงฮะ
ทำไมฟิล์มดูร่วมมือดูเรียบร้อย
ฟิล์มดูสุภาพทำไม
ไม่อันนี้นี่ใครครับพี่ฟิล์ม
ไม่ต้องเลย พี่ฟิล์มหรือพี่เจ
พี่ฟิล์มหรือพี่เจครับผม
เพราะในเรื่องนี้คือเพราะในเรื่องนี้คือเป็นร่างของฟิล์ม
ค่ะ
แล้วเจดเป็นวิญญาณเป็นจิต
ใช่ครับ
ของเจดเข้าไปในร่างของฟิล์ม
ใช่ครับ
ก็เลยต้องถามว่าตอนนี้เป็นใคร
ผมเจดครับเจดครับ
เจนาน
เขียนแววตา
ไม่ว่าไงน้อง
ไม่ถ้าเหมือนเจต้องพอผ่านกระจกก็ต้องเล็ง
แหมเขาไม่อยู่แล้วใช่ไหม
นะก็เรียกได้ว่าพี่บอยครับละครสี่เรื่องสี่รสกันเลยทีเดียวนะฮะกับผัง
เดี๋ยวให้มีนกับฟิล์มฝาก
ละครเรื่องนี้
เกมรักปาฏิหาริย์หน่อยครับ
พี่ก่อนแอ
พี่มินเอาก่อนเลยครับ
ค่ะก็เกมรักปาฏิหาริย์นะคะ ก็ละครเรื่องนี้ก็เป็นละครที่ สำหรับมินมินรู้สึกว่าพลาดไม่ได้ เพราะว่านักแสดงอ่ะแต่ละคนเนี่ยแค่บทอย่างเดียวอ่ะมินอ่านมินยังขนลุกเลยนะคะ แล้วพออ่านชื่อรายชื่อไม่ว่าจะเป็นฟิล์มพี่นกสินใจพี่ตู่เนี่ยคือทุกคนคือ ยิ่งกว่าคือแบบเทพแห่งการแสดงทั้งหมดมารวมกัน ซึ่งนักแสดงเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นคนที่ทำให้ตัวบทอ่ะมันมีชีวิตแล้วเป็นมากกว่าบทละครที่ดีค่ะมินก็ขนาดมินเองที่เป็นนักแสดงมินยังตื่นเต้นที่จะได้เล่นแต่ละฉากเลยอ่ะแล้วมินรู้สึกว่าละครเรื่องนี้มันเป็นละครที่พลาดไม่ได้แล้ว มินอยากให้ทุกคนได้ติดตามค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องวันนะคะ
ขอบคุณค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่ฟิล์ม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ฝากแฟนๆช่องวัน31ต้อนรับพี่มินด้วยนะครับ
พี่ฟิล์มมีอะไรจะบอกถึงแฟนๆกับละครเรื่องนี้ไหมฮะ
ก็อย่างที่พี่มินพูดไปแหละครับ คือบทดีมากแล้วเรามีทัพนักแสดงรุ่นพี่อีกหลายคน ก็พี่มินพูดชื่อไปหมดแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าไม่ดูถือว่าพลาดมากครับ
และ สี่เรื่องเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นตัวอย่างของละคร5 4มีเรือนด้วย5เรื่องเมื่อสักครู่นั้นก็เป็นตัวอย่างของละคร2 ทุ่มครึ่งในปีหน้านะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนักแสดงทั้งหมด
สี่ท่าน
4 ท่านวันนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ